เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคครับ ก็มาถึงกันที่ตรวจสอบความเข้าใจหน้า หกสิบ กันแล้วเนอะ สิ่งแรกที่เราควรทำก็คืออ่านโจทย์นะครับผม เรามาเริ่มกันที่อ่านโจทย์กันเลยนะฮะ เขาบอกว่า indicator ใดบ้างที่เหมาะสมสำหรับใช้ในการไทเทรตระหว่างสารละลายแอมโมเนียนะครับ กับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะครับผม โดยพิจารณาจากกราฟการไทเทรตในรูปนะครับ สิบจุดหนึ่งสาม และช่วง pH การเปลี่ยนสี indicator ในรูป สิบจุดหนึ่งสี่ นะฮะ เอ่อ อันนี้ก็คือจะเป็นรูป สิบจุดหนึ่งสี่ นะครับผม เป็นกราฟการไทเทรตระหว่างกรดแก่เบสแก่เทียบช่วง pH กับสี indicator ต่างๆ ก็คือจะมีแบบ phenolphthalein bromothymol blue แล้วก็เอ่อ methyl red แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ methyl orange ก็คือเขาอ่ะจะให้รูปการไทเทรตมานะครับ หน้า สิบจุดหนึ่งสาม นะฮะ รูป สิบจุดหนึ่งสาม เนอะ อ่าอยู่นี่ ก็คือน้องอาจจะเห็นว่ามันเป็นกราฟการไทเทรตระหว่างแอมโมเนียกับไฮโดรคลอริกคลอริกนะครับผม ก็จะเห็นว่าจุดสมมูลของเขาเนี่ยจะอยู่แถวแถว ห้านะฮะ จริงๆอ่ะพี่ต้องบอกงี้ก่อนว่าข้อนี้ เขาสามารถออก beyond ได้ถ้าโดยการที่ไม่ให้กราฟ สิบจุดหนึ่งสาม มาด้วยนะฮะ แบบเขาสามารถออกได้เหมือนกัน แต่ว่าเออพี่พี่มีความคิดว่า มันอาจจะ จริงๆเออมันออกได้แต่ว่ามันอาจจะยากไปนิดนึงใช่สำหรับแบบ สำหรับเอ่อม.ปลายนะฮะในในความคิดมันมันไม่ได้ยากไปสำหรับม.ปลายขนาดนั้นนะน้องคือต้องพูดว่าเด็กม.ปลายเข้าใจได้แต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยสอนไปขนาดนั้นกันอืม นะครับผม โอเค ก็คือง่ายๆน้องคือเขาอ่ะอยากถามว่าเขาอ่ะควรใช้ pH ของเออเขาควรใช้ indicator อะไรนั่นแหละ เพื่อใช้ในการไทเทรตระหว่างแอมโมเนียกับไฮโดรคลอริกเนอะสิ่งที่เราจะใช้ในการพิจารณาก็คือดูว่าเกลือที่มันออกมามันเป็นเกลืออะไร เหมือนอย่างข้อที่แล้วที่พี่อธิบายว่ามันอ่ะจะค่อนไปทางแปดเนื่องจากมันเกิดการทำปฏิกิริยาระหว่างโซเดียมไฮโซเดียมไฮดรอกไซด์กับ เอช เอ ที่เป็นกรดอ่อน มันหมายความว่าเกลือที่ได้ออกมามันต้องเป็นเกลือเบส เพราะฉะนั้นที่จุดสมมูลอ่ะ pH ที่จุดสมมูลมันควรค่อนไปทางที่เป็นเบสนะฮะ ก็คือไปทางค่อนไปทางแปด ซึ่งข้อนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเรารู้แอมโมเนียเนี่ยมันเป็นเบสอ่อน ในขณะที่ไฮโดรคลอริกเป็นกรดแก่ฮะ เวลาไทเทรตออกมาที่จุดสมมูลนะครับถึงเราจะไม่ไปเปิดรูปนั้นน่ะเรารู้แน่ๆว่าที่จุดสมมูลน่ะ จุดยุติหรือจุดสมมูลน่ะมันควรค่อนไปทางที่เป็นกรดมากกว่าซึ่งแน่ๆถ้าดูจากกราฟคือที่เข้าข่ายคือมี methyl red กับ methyl orange นะครับผมอ่า นี่คือได้มาเนอะซึ่งอย่างที่พี่บอกไปว่ามันอ่ะดูยากตรงนี้เพราะว่าเราอ่ะไม่รู้ว่าเราจะเลือก methyl red หรือ methyl orange อยู่ดีถ้าสมมุติเขาไม่ให้กราฟ สิบจุดหนึ่งสาม มาเนอะ คือเขาอ่ะสามารถออกให้มันยากขึ้นได้โดยการ ให้ค่าแบบว่าค่า เค เอ เค บี อะไรอย่างนี้มาแล้วมาคำนวณอะไรเพิ่มเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่ามันก็แอบยากนิดนึงเหมือนกันนะฮะถ้าไปถึงขั้นนั้นนะอืม เพราะเท่าที่พี่เคยเจอโจทย์มาก็ยังไม่เคยคำนวณแบบนั้นเหมือนกันครับผม โอเค แต่ในความคิดพี่คือมันสามารถออกแบบนั้นได้เฉยๆนะโอเคพอเรากลับไปดูที่กราฟของเราก็จะเห็นว่าจุดสมมูลอ่ะมันอยู่ระหว่างหกกับสี่ซึ่งก็คือห้าถูกต้องปะ ถูกต้องไหมอืม ดังนั้นเราก็แค่ไปดูว่าช่วง pH เอ่อช่วง indicator indicator ไหนอ่ะมันคล่อม pH จุดๆนั้นนะครับซึ่งถ้าเราดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามี methyl red อ่ะคล่อมห้าเนอะ ในขณะที่ methyl orange เนี่ยมันดูแบบ คล่อมสี่มากกว่า ทันเนอะคือ คือน้องจะเห็นว่าช่วง methyl orange อ่ะคือมันคล่อมแบบ จริงๆมันไม่ถึงห้าด้วยอ่ะคือน้องต้องดูที่สีที่มันจบอ่ะคืออย่างเงี้ย เริ่มจากแดงไปเหลืองเงี้ย ทันปะ methyl orange อ่ะมันก็จะดูคล่อมแบบแถวแถวสี่ สี่แบบสามกับสามด้วยอ่ะในขณะที่ methyl red ไม่ได้ดูคล่อมแบบ แถวแถวแบบว่าเออสี่หน่อยๆจนถึงห้ากว่าๆหรืออาจจะถึงหกอะไรเงี้ยประมาณนั้นอะซึ่งเมื่อน้องเห็นอย่างเงี้ยคือเวลาเราเลือกเลือก indicator ครับน้องในการในการในการทำไทเทรตอะครับเราจะต้องเลือก indicator ที่มันคล่อมจุดยุติหรือจุดสมมูลของเราอะฮะดังนั้นถ้าสมมุติว่าเรารู้จากกราฟ สิบจุดหนึ่งสาม มาแล้วเราเหลือ choice สอง choice หลังจากที่เรารู้แน่ๆว่ามันเป็นเกลือกรดออกมาใช่ไหม สุดท้ายที่เหลือเราก็จะเลือกเป็น methyl red methyl red เนื่องจากเพราะ methyl red อ่ะมันคล่อมช่วง pH ของ เกลือกรดของเราครับผมดังนั้นคำตอบข้อนี้เราก็เลยตอบว่าเป็น methyl red นั่นเองครับ ซึ่งถ้าอยากได้ช่วง P เอ่อ pH ประมาณเนื่องจากว่า pH ของเราอ่ะคือมันประมาณห้าเนอะซึ่งถ้าน้องอยากได้ช่วง pH ที่แม่นยำอ่ะก็คือจริงๆมันมีอยู่ในโจทย์ก่อนหน้านี้แล้วเนอะอย่างเนี้ย methyl red ก็จะเห็นว่ามันอยู่ สี่จุดสอง ถึง หกจุดสาม จะเห็นว่ามันคล่อมห้าถูกต้องปะอย่าง methyl orange เนี่ยมันไม่ถึงห้าด้วยเห็นปะมันจบที่ สี่จุดสี่ มันไม่ถึงห้า ดังนั้นก็ชัดเจนนะครับว่าเราอ่ะเลือก methyl red ในการทำไทเทรตระหว่างแอมโมเนียแล้วก็ไฮโดรคลอริกอันนี้นะครับผมก็เลยเป็นคำตอบของ เอ่อตรวจสอบความเข้าใจหน้า หกสิบ นะครับผม โอเคสรุปนะครับผมก็คือข้อนี้พอเราอ่านโจทย์อะคือเขาว่าทำไทเทรตระหว่างสารแอมโมเนียกับไฮโดรคลอริกอืมซึ่งมันจะได้ออกมาเป็นกราฟดังกราฟ สิบจุดหนึ่งสาม นะครับ คือนี้จะได้เห็นว่าจุดสมมูลของเขาอะมันอยู่ที่ ห้า นะฮะ น้องอาจจะสงสัยว่าทำไมกราฟอะมันไม่เหมือนกับข้อแรกที่น้องเจอที่กราฟอะตอนแรกมันเริ่มจากความเป็นกรดก่อนแล้วก็ไปเป็นเบสนี้ใช่ปะก็คือมันขึ้นกับว่าน้องอะตัวไหนเป็น titrant ไท titrant titrand ของน้องครับตัวไหนเป็นตัวที่น้องอยากหาค่าเนอะคืออย่างข้อเนี้ยเรา เราอะ อ่ะอยากยกตัวอย่างข้อไม่ข้อข้อก่อนหน้านั้นก่อนดีกว่า เออข้อไหนวะอยู่นั่นไหนวะ อ่ะคืออย่างข้อเนี้ยคือเราอยากหาโซเดียมไฮดรอกไซด์ใช่ปะล่ะเราก็เลยปล่อยโซเดียม ไฮดรอกไซด์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อดูว่าจาก กรดที่เรามีอยู่อ่ะเรามีเท่าไหร่อืม เราก็เลยค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแบบใส่เข้าไปเพื่อให้ดูว่ามันมีจุดยุติที่เท่าไหร่นะฮะจากกรดแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเนาะส่วนข้อนี้คือเหมือนว่า เราอะ อยากรู้ เราอยากรู้ไฮโดรคลอริกว่ามีเท่าไหร่เราก็เลยค่อยๆใส่เพิ่มจากแอมโมเนียที่มีอยู่คือข้อนี้เขาไม่ได้บอกมาหรอกแต่เราสามารถดูจากกราฟได้นะฮะคือถ้าหลักทั่วไปเราจะยึดตามนี้แต่ว่าในทางปฏิบัติคือทางปฏิบัติอะน้องจริงเราก็ควรยึดตามนี้ถ้าเราอยากรู้อะไรอะเรา เราจะต้องเป็นเราจะเอาสารนั้นอะเป็นตัวที่เพิ่มลงไปใส่สารที่เราหารู้ค่าอยู่แล้วอืมเราจะทำอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติที่เราทำกันในห้องทดลองอ่ะ เออมันในสำหรับพี่นะหรือว่าอาจารย์ที่สอนพี่มาคือเขาก็ประมาณว่า ไม่ได้ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นเรียกว่าอะไรอ่ะคือ ถ้าเราอยากทำเพื่อได้ความรู้อ่ะคือจริงๆหลักการมันก็เหมือนกันนะน้องคือเราจะเอาตัวไหนมาลองจะเอาตัวไหนเป็นตัวใส่คือมันก็ไม่ได้ได้ค่าต่างขนาดนั้นแต่ว่าถ้าหลักสากลอยากให้มันสมมุติแค่ทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ยน้องคือเราก็ควรจะทำตามที่เขาเป็นอยู่เนื่องจากมันจะมีเรื่องค่า error อะไรอย่างเงี้ยมาเพิ่มเนอะเราเวลาทำทดลองเราก็ควรให้มี error มาน้อยที่สุดนะฮะก็มันมีเรื่องประมาณนั้นอยู่ อืม โอเคครับผม ก็ข้อนี้เราก็เลยพอเราเห็นกราฟว่าโอเค จุดสมมูลมันอยู่แถวๆห้าเราก็เลยมาดูว่า indicator ที่เข้าข่ายเนี่ยก็คือมีแค่สองตัว methyl red methyl orange แต่ตัวที่คอมจริงๆก็คือเป็น methyl red ตัวเดียวครับผม ตอนแรกที่เราตัด choice เหลือแค่ methyl red methyl orange อะคือจากการดูว่ามันเป็น เอ่ออะไรผสมอะไรใช่ปะล่ะคือมันเป็นเบสอ่อนผสมกรดแก่ที่แน่ๆก็คือเราก็เลยจะได้ว่ามันเป็นเกลือกรดแน่นอน จุดสมมูลที่มันออกมาได้อะมันต้องอยู่ช่วงที่เป็นกรด ซึ่งช่วงที่เป็นกรดอ่ะมันมี indicator ที่คร่อมก็คือมีแค่ methyl red กับ methyl orange นั่นเองนะครับผม แต่สุดท้ายเราตอบ methyl red เนื่องจากมันเป็นตัวเดียวที่คร่อม pH ช่วงประมาณ ห้า นั่นเองครับผม แบบฝึกหัดที่หน้า หกสิบ ก็เลยตอบว่า methyl red นั่นเอง ก็เดี๋ยวไปต่อกันที่แบบฝึกหัดที่ สิบจุดเจ็ด กันต่อเลยนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างเนี้ย รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ก่อนใครเลยนะคะ